สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่สถานีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรตินะครับ พาทุกท่านมาพบกับสกายวอล์คที่เชื่อมระหว่างศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ จากสถานีรถไฟฟ้าเข้าไปสู่บริเวณศูนย์ราชการทางด้านใน และพาทุกท่านมาพบกับสวนลอยฟ้าที่อยู่ด้านบนของอาคารจอดรถในจุดนี้ด้วยครับ คลิปนี้ครับผมเองก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศของที่นี่ให้ทุกท่านได้ชมกัน ซึ่งจะบอกกันนะครับว่าดูสวยงามน่ามาเยี่ยมชมอย่างมากเลยครับ ส่วนจะมีบรรยากาศเป็นยังไง เรามาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีศูนย์ราชการนนทบุรีของรถไฟฟ้าสายสีม่วง ด้านซ้ายจุดนี้จะเป็นสกายวอล์คที่เชื่อมระหว่างสายสีม่วงไปที่สายสีชมพู ซึ่งวันนี้ครับผมเองก็จะนั่งน้องนมเย็นไปในส่วนของสถานีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ พาทุกท่านไปพบกับบรรยากาศการใช้ในส่วนของสกายวอล์คแห่งใหม่ รวมไปถึงสวนลอยฟ้าที่อยู่บริเวณในศูนย์ราชการด้วยครับ ยังไงขอตัวนั่งรถไฟฟ้าสักครู่นะครับ แล้วไปเจอกันอีกทีที่สถานีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติเลยครับ ตอนนี้ผมมาถึงสถานีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแล้วครับ จากจุดนี้ถัดไปจะเป็นในส่วนของสถานีโทรคมนาคมแห่งชาติ ถัดไปจะเป็นในส่วนของสถานีหลักสี่ ซึ่งจุดนั้นเองจะเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีแดงก็ได้ครับ จากจุดนี้ผมเองก็ต้องใช้ทางออกที่สามเพื่อที่จะเชื่อมต่อกับสกายวอล์คที่มีการก่อสร้างขึ้นใหม่ เข้าไปในศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งตอนนี้จุดที่ผมอยู่ก็จะอยู่ภายในวงกลมสีเหลืองนะครับ ส่วนเส้นสีแดงที่ขีดเอาไว้จะเป็นในส่วนของสกายวอล์คที่มีการก่อสร้างขึ้นมาใหม่ครับ มองตรงเข้าไปก็จะเห็นกับอาคารจอดรถเป็นอาคาร A ด้านบนก็จะเป็นในส่วนของสวนลอยฟ้า ซึ่งสกายวอล์คจุดนี้ก็จะไปเชื่อมต่อกับจุดนั้นได้โดยตรงเลยครับ ช่วงเวลาที่ผมมาถ่ายคลิปจุดนี้ก็ สิบสี่ถึงสิบห้า นาฬิกา ก็มีฝนตกลงมาให้เห็นเรื่อยๆครับ แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าสกายวอล์คจุดนี้ก็จะมีหลังคาคลุมตลอดแนว ไปจนถึงบริเวณสวนลอยฟ้าที่อาคารจอดรถอาคาร A เลยครับ สำหรับใครที่ต้องการจะเข้าไปที่อาคารจอดรถอาคาร D หรือจะเข้าไปที่ศูนย์ราชการอาคาร A อาคารราชบุรีดิเรกฤทธิ์ก็สามารถใช้สกายวอล์คจุดนี้ได้เช่นกันนะครับ โดยสกายวอล์คแห่งนี้ก็เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงเที่ยงคืนเลยครับ ด้านขวาจุดนี้ตลอดแนวก็จะเป็นในส่วนของรางระบายน้ำนะครับ พอเลยมาก็จะมีรถวีลแชร์คอยให้บริการอยู่ และก็จะมีราวให้จับมีตลอดแนวเลยครับในจุดนี้ ส่วนพื้นบริเวณนี้ก็จะมีในส่วนของ mailbox นะครับ จะมีการปูเอาไว้บริเวณช่วงกลางของทางเดินเลยครับ เดินเข้ามาไม่ไกลสักเท่าไหร่ก็เริ่มเห็นของสวนลอยฟ้าแล้วครับ จุดนี้จะอยู่บนอาคารจอดรถอาคาร A เป็นอาคารจอดรถสูง สอง ชั้น ส่วนลอยฟ้าก็จะอยู่ชั้นดาดฟ้าด้านบนครับ ส่วนพื้นถนนทางด้านล่างจุดนี้ผมเองเห็นว่ามีการกางเต็นท์อยู่ยาวตลอดแนวเลยนะ ข้อมูลจากทางมติชนออนไลน์นะครับ สำหรับการเปิดให้บริการทางเดินเชื่อมระหว่างรถไฟฟ้าสถานีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ รหัสสถานี พี เค สิบสอง กับอาคารจอดรถอาคารดีของศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ นับเป็นหนึ่งในความร่วมมือที่ประสบผลสำเร็จ ต้องขอขอบคุณบริษัทธนารักษ์พัฒนาสินทรัพย์จำกัด ผู้บริหารโครงการศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ ที่ดำเนินงานก่อสร้างทางเดินเชื่อมต่อนี้ ด้วยตระหนักถึงความสำคัญของการเชื่อมต่อเช่นเดียวกัน และให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ซึ่งตรงนี้ถือเป็นต้นแบบในการเชื่อมต่อโดยความร่วมมือกับเอกชน จากนี้ไปประชาชนที่มาขอรับบริการที่หน่วยงานราชการต่างๆ ภายในศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ รวมถึงเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานเอง ก็สามารถเดินทางด้วยรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีชมพู มาได้อย่างสะดวกสบาย หรือหากผู้ใช้รถยนต์ส่วนตัวต้องการจะใช้บริการอาคารจอดรถอาคารดีของศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ เป็นจุดจอดแล้วจร เพื่อเชื่อมต่อเข้าสู่รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีชมพู ก็สามารถทำได้โดยสะดวกเช่นกัน ซึ่งปัจจุบันมีจำนวนผู้เดินทางมาที่ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน คนต่อวัน และมีผู้ใช้บริการรถไฟฟ้าสถานีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติสูงสุดประมาณ ห้าพัน คนต่อวัน โดยสกายวอล์คแห่งนี้ก็มีระยะทางประมาณ สองร้อย เมตร เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ ห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงเที่ยงคืนเลยครับ ทั้งหมดนี้คือข้อมูลบางส่วนนะครับ ที่ผมนำมาจากมติชนออนไลน์ ขอบคุณข้อมูลจากต้นทางด้วยครับ จุดที่ผมอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นสวนลอยฟ้า อยู่ด้านบนอาคารจอดรถอาคาร เอ ตอนที่ผมมาถ่ายคลิปจุดนี้ก็ยังมีฝนตกลงมาเรื่อยๆนะครับ ด้านนี้ถ้าเรามองตรงเข้าไปก็จะพบกับศูนย์ราชการอาคาร เอ ส่วนด้านหลังของผมก็จะเป็นอาคารจอดรถอาคาร ดี เป็นอาคารจอดรถสูง สิบ ชั้นครับ หลังคาที่อยู่ภายในสวนลอยฟ้าแห่งนี้ก็จะมีทั้งหลังคาแบบทึบ รวมไปถึงหลังคาแบบโปร่งใส ซึ่งด้านหน้าจุดนี้ตอนนี้ก็มีน้ำรั่วลงมาด้านล่างนี่เยอะมากเลยครับ ถ้าใครเดินในจุดนี้ก็ระมัดระวังนะครับ อาจจะลื่นได้นะ สำหรับด้านในของศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ ตอนนี้ก็จะมีสวนลอยฟ้าอยู่ทั้งหมด สอง แห่งนะครับ พื้นที่รวมมากกว่า แปดพันหกร้อยหกสิบสอง ตารางเมตร ราว ห้าจุดสี่ ไร่ ใหญ่ที่สุดบนถนนแจ้งวัฒนะและย่านหลักสี่กรุงเทพมหานครเลยครับ โดยสวนลอยฟ้าแห่งแรกจะตั้งอยู่บนชั้นดาดฟ้าชั้น สิบเอ็ด อาคารจอดรถอาคารดี ขนาดพื้นที่กว่า สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ตารางเมตร และแห่งที่สองนะครับ ก็คือที่เรามาอยู่ในจุดนี้ครับ ก็คืออาคารจอดรถอาคาร เอ ขนาดพื้นที่ของสวนในจุดนี้ก็จะอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ตารางเมตร ขอขอบคุณข้อมูลส่วนนี้จากกรุงเทพธุรกิจด้วยนะครับ ส่วนตัวของแอดเองคิดว่าเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการจะมานั่งเล่นมาพักผ่อนบริเวณกลางแจ้งในจุดนี้ก็น่าจะเป็นช่วงเย็นนะครับ เพราะว่าอากาศก็น่าจะไม่ค่อยร้อนสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นช่วงเวลากลางวันก็แนะนำนะให้อยู่ในร่มจุดที่มีหลังคาคลุมเอาไว้ ส่วนบริเวณลานกลางแจ้งก็ให้เวลาสักพักครับ ให้ต้นไม้โตมากกว่านี้อีกหน่อยก็น่าจะนั่งได้แล้วนะ สำหรับท่านใดที่ต้องการจะมาเยี่ยมชมในจุดนี้ก็นำรถส่วนตัวมาก็ได้นะครับ จอดรถที่อาคารจอดรถอาคารดี หรือนั่งรถไฟฟ้าสายสีชมพูมาก็ได้ครับ ลงที่สถานีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ แล้วก็มาที่ทางออกที่สามนะครับ จะเจอกับสกายวอล์คสีขาว ก็เดินตรงมาถึงจุดนี้ได้เลยครับ จะมาเชื่อมต่อกับอาคารจอดรถอาคาร เอ ได้โดยตรงเลยครับ วันนี้ผมเองก็ไปถ่ายคลิปมาแล้ว สอง สถานที่ เรียกได้ว่าเบรกทั้งสองที่เลยครับ เพราะว่าตอนนี้ก็หน้าฝนนะ เวลาออกมาถ่ายนอกสถานที่ทีไรนี่ผมไม่รอดทุกครั้งเลยครับในช่วงนี้ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวเดินทางไปจุดหมายถัดไปก่อนนะครับ และถ้าทุกท่านเห็นว่าที่ไหนมีความคืบหน้าอยากให้ผมไปอัปเดตก็คอมเมนต์มาได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แต่ว่าจะสลับสลับกันไปนะครับ ช่วงท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ